อะไรนะคะ อ๋อ ทำคลิปกับทำไลฟ์อะไรง่ายกว่ากัน เพื่อนๆว่าอะไรง่ายกว่ากัน ครูสิมีความคิดว่าจะทำคลิปหรือว่าทำไลฟ์เนาะ ก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนน่ะถูกฝึกมาในเรื่องไหนก่อน บางคนเริ่มจากการทำคลิปก็บอกว่าการทำคลิปง่ายกว่า บางคนฝึกมาจากการออกมาพูดไลฟ์ก็บอกว่าการพูดไลฟ์ไม่ใช่เรื่องยาก กดกล้องก็พูดได้เลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เหมือนกันเลยทั้งไม่ว่าจะทำคลิปหรือว่าทำไลฟ์ก็คือการที่เราอะค่ะ พาตัวเองออกมาพูดหน้ากล้องนั่นเองนะคะค่ะ ไม่ว่าทำคลิปก็จะต้องสรุปขมวดเนื้อหามีประโยชน์ให้กับผู้คนในระยะเวลาสั้นๆ ใช่ไหมคะ หรือว่ามาทำไลฟ์เองก็เหมือนกัน เราก็จะต้องมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่จะพูดคุยกับคนเข้ามาอยู่ในไลฟ์สดๆของเรา เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรยากเลย ทั้งพูดคลิปทั้งทำไลฟ์ก็ต้องออกมาพูดหน้ากล้องเหมือนกัน ดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้พาตัวเองออกมาพูดหน้ากล้องมานะคะ เราจะได้มารู้จักกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่กล้าออกมาพูดไลฟ์หรือว่าไม่กล้าพาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง มาติดตามช่องของกันเอาไว้นะคะ ช่องของครูสิสอนพูดไลฟ์ให้ขายดี แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ